สวัสดีนะครับ พบกับครูใหม่อีกเช่นเดิมนะครับผมคลิปนี้เนาะก็จะเป็นการฝึกเขียนภาพนะครับ ก็เป็นงานที่2นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะก็ ดับเบิลคลิก ที่ตัวไอคอนเนาะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็ Open File นะครับ อันนี้ผมทำไว้แล้วเนาะเป็นตัวอย่างนะครับ งานสัปดาห์ที่3นะครับ พวกนิสิตก็ไปเปิดงานเนาะเนี่ยที่กระดาษนะครับ ไปที่ ACAD ISO นะครับ Open เนาะแล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษนี้ผมตั้งค่าหน้ากระดาษมาแล้วเนาะ เดี๋ยวทำการ ทำตามตัวอย่างเนาะเดี๋ยวทำการ Copy นะครับ เลือกเสร็จปุ๊บก็ Copy เนาะในการคลิกที่ Copy คลิกจุดอ้างอิงนะครับ เลื่อนมา ปึ๊บESC หรือ Enter ออกจากคำสั่งเนาะ มองไม่เห็นเลยนะครับ ก็ทำแบบมองไม่เห็นอย่างนี้ไปก็แล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปขยายที่หลังนะครับ ก็ตามนี้เนาะขนาดนะครับ วิธีการสร้างนะครับ ก็ สร้างเส้น แนวนอนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเส้นก่อนนะครับ เปลี่ยนเส้นนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าไม่เปลี่ยนเนาะถ้าไม่เปลี่ยนมันก็จะเป็นเส้นนี้ตามเดิมนะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนด้านบนเนาะ ก็สีเส้นขนาดเส้นแล้วก็ แบบของเส้นนะครับ ขีดมา1เส้นแล้วเนาะเส้นแนวนอนตรงนี้ วิธีการจะทำนะครับ เราก็มาดูขนาดก่อนเนาะเส้นแนวนอนนะครับ มันห่างกันตรงไหนบ้างนะครับ มันมีกี่เส้นเนาะ เส้นแนวนอนตรงนี้ในรูปเนาะมี1เส้น2เส้น3เส้นนะครับ เราจะมีตรงนี้เนาะ ที่ไม่นอน <laughs> แต่มันมีระยะห่างอยู่นะครับ เราก็ทำการดูนะว่าเส้นตรงนี้นะครับ ด้านล่าง จะห่างจากเส้นตรงนี้เท่าไหร่นะครับ นี่เนาะ แล้วก็เส้น ตรงนี้นะครับเนี่ยเขาบอกขนาดมาแล้วว่าห่าง1เนาะ แล้วก็จากเส้นด้านล่าง ถึงข้างบนนะครับ ห่าง11เนาะ เส้นนี้อาจจะลืมให้ขนาดนะครับ ตรงนี้ห่าง5เนาะ เดี๋ยวลองมาให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เนาะห่าง5นะครับ ก็เดี๋ยวทำการ offset เนาะเส้นด้านล่างขึ้นไป5นะครับ แล้วก็จาก5ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เนาะ1นะครับ แล้วก็จากเส้นด้านล่างขึ้นมาตรงนี้11นะครับเนี่ยเส้นด้านล่างมาเส้นนี้11เดี๋ยวทำการ offset เลยนะครับ ก็คือต้องเรียงตาม step อย่างนี้เนาะก่อนจะทำรูปนะครับเราต้องมาดูรูปก่อนเนาะแล้วก็ทำการ offset ตามรูปนะครับoffset นะครับตามขนาดเนาะ offset ค่าแรก5นะครับ5 enter ก็5อันที่2นะครับ1ขึ้นไป1วิธีเนาะวิธี offset นะครับเราจะมาคลิกตรงนี้ก็ได้เนาะหรือกด enter 2ครั้งก็ได้ enter ครั้งที่1คือการปลดล็อกเนาะ enter ครั้งที่2คือ เข้ามาคำสั่งเดิมนะครับ11นะครับ enter อันนี้คือระยะห่างจากเส้นล่างถึงเส้นด้านบนเนาะแล้วก็มาคลิกเส้นด้านล่าง เลื่อนไปด้านบนคลิกวางนะครับแค่นี้เนาะ1 2 3 4เส้นครบนะครับ ต่อไปเส้นแนวตั้งนะครับ เราก็ทำการลากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ได้ลากขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วมาดู ระยะห่างเนาะ จากเส้นแรกนะครับเนี่ยเขาให้ระยะห่างมาที่5นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ก็5เช่นเดียวกันนะครับเนาะ แล้วก็เส้นตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเขาบอกมา7เนาะผมลืมใส่ไปนะครับ เดี๋ยวใส่เลย เส้นเอียงนะครับ เป็น 7.7 เฉย ปกติมัน7นะครับ แบบอาจจะผิดเนาะ ไม่เป็นไรแก้ได้นะครับ7นะครับ แต่นิสิตอย่าไปทำตามนะ <laughs> ลืมบอกไปเนาะมันมีการแก้ไขนะครับจะให้เหมือนกันอย่างนี้ได้เนาะก็คลิกอันแรกคลิกก่อนเลยนะครับแล้วก็มาคลิกเนี่ย คลิกแปรงทาสีเนาะแล้วก็มาคลิกตัวที่เราจะเปลี่ยนให้เหมือนนะครับ มันก็จะเหมือนเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นเส้นเอียงเนาะเอามาใช้ขนาดของแนวตั้ง ห่างกันไม่ได้นะครับอย่างเส้นนี้ห่างเส้นนี้เส้นนี้ห่างเส้นนี้ไม่ได้นะครับ มันจะมีบอกมุมมาด้วยเนาะ เอ๊ะมันหายไปไหนเพราะปกติ มันจะมีอยู่แล้วนะครับเนาะ สงสัย ไม่ได้จะนั่นก็คือคลิกเพิ่มได้นะครับ นี่เนาะ45 องศา ตามนี้เลยนะครับไม่เปลี่ยนแล้วเนาะมันช้านะครับเดี๋ยวคลิปมันเกินเนาะ ก็คือ45องศาเนาะตรงนี้ห่าง เป็นระยะเอียงมางี้7นะครับ ใช้ไม่ได้ จากเส้นตรงนี้มาตรงนี้20นะครับ เส้นตรงนี้5ถ้ามีได้ก็คือเส้นตรงนี้ระยะห่างจากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นตรงนี้ห่างจากตรงนี้นะครับ40แล้วก็จาก40เข้ามา5นะครับทำการ offset เนาะ มูฟขึ้นไปหน่อยมันไกลเกินนะครับ ก็ทำการ offset เนาะ เส้นนี้นะครับ5คำสั่ง offset นะครับ5 enter ก็คลิกเลยนะครับปึ๊บ มาทางขวามือ5นะครับ เสร็จแล้วก็40เนาะเพราะตรงนี้มันหาไม่ได้ก็มานี่เลยนะระยะห่าง40ก็ offset นะครับ40เส้นแรกเนาะ40มา offset ใหม่เหมือนเดิมคลิกที่ offset แล้วก็5ก็ offset ไป5นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ วาดนะครับเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ ว่ามัน เหมือนไหมนะครับ พอเส้นล่างขึ้นมาแล้วเนาะเส้นล่างขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ทำการเปลี่ยนสีเส้นนะครับ ผมเป็นสีแดงแล้วกันเป็น ความหนา30นะครับ มาที่คำสั่งลายนะครับ คลิกนะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับเนี่ย ก็จะได้ตรงนี้เนาะแล้วก็ลงมา ตรงนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องมา นี่นะครับ ได้แค่นี้เนาะ ส่วนตรงนี้นะครับเขาให้มาเป็นมุมองศา45เนาะเราก็มาใช้คำสั่งโพล่าตรงนี้นะครับ ตั้งเป็น45นะครับนี่เนาะตั้ง45ก็ทำการคลิก เอียงลงมานะครับเนี่ย45เนาะ จะคลิกที่เส้นเลยก็ได้นะครับนี่เนาะเส้นนี้นะครับ ถ้าคลิกที่เส้นก็ไม่ต้องลบนะครับถ้าคลิกเลยไปก็ต้องลบคลิกเลยนะครับ นี่เนาะ45แล้วก็ ตั้งลงมานะครับ ลากมานะครับ อยากจะให้ตรงก็เลื่อนเมาส์มาที่ปลายเส้นนะครับคลิกลงมาเนาะมันจะมีเส้นไกด์ไลน์นะครับให้ตรง หรือไม่ตรงก็เราก็มาคลิกตรงปลายเส้นลงมา แล้วคลิกลากมา ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ววงกลมเนาะวงกลมระยะห่างขึ้นมา6ก็คือเส้นนี้นะครับ แล้วก็วงกลมเข้ามา5ก็คือเส้นนี้เนาะตัดกันตรงนี้นะครับก็สร้างวงกลม สร้างวงกลมปึ๊บ ระยะเท่าไหร่ครับองศากี่องศา รัศมี2เนาะ นั่นเสร็จก็พิมพ์ไป2 enter นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ2 enter นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เนาะ ทำการ copy นะครับ ออกมาวางนะครับ ตัวนั้นมันเป็นเส้นล่างเนาะเป็นเส้นแสดงวิธีการทำนะครับวางเสร็จก็ ESC ออกจากคำสั่งนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ ขยายรูปเนาะให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้มันเล็กเนาะมองไม่เห็นเลยนะครับทำการขยาย โดยการเลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็มาที่สเกล คลิกกึ่งกลางรูปภาพนะครับ ขยายมาสัก เนี่ยมันจะเห็นป่ะมัน1 2 3ผมลองขยายสัก3เท่านะครับพิมพ์3ไป3 enter เนี่ย ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ หรือจะ back กลับไปนะครับ back กลับไป ลองสัก5เท่านะครับคลิก เลือกรูปเนาะมาที่สเกล กึ่งกลางรูปภาพ พิมพ์5อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ลดลงมา <laughs> ลดลงมาสักเหลือสัก4นะครับเลือกรูปภาพสเกล กึ่งกลางรูป4ประมาณนี้เนาะเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับประมาณนี้เนาะไอ้รูปนี้เดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งนะครับทำไม่ทันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับรูปนี้10นาทีเนาะ ก็เป็นการแสดงวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวอีกรูปหนึ่งไปคลิปถัดไปนะครับโอเคนะครับผมสวัสดีครับ